ในปัจจุบันการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชน เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซับซ้อน ซึ่งมีองค์ประกอบและปัจจัยหลายประการ ทั้งในด้านพื้นฐานของครอบครัว สภาพแวดล้อมทางสังคม ด้านการศึกษา สภาพเศรษฐกิจ สภาพร่างกาย และสติปัญญา รวมถึงความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการบำบัดแก้ไขจำเป็นต้องอาศัยองค์ความรู้และความเข้าใจอันหลากหลาย โดยหน่วยงานที่คอยดูแลและให้คำแนะนำทั้งแก่ตัวเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด รวมถึงครอบครัวก็คือ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกันครับ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ซึ่งมีกฎหมายที่ใช้เป็นหลักในการปฏิบัติงานคือ 1. พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พ.ศ. 2553 2. พระราชบัญญัติการบริหารการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด พ.ศ. 2561 ซึ่งภารกิจหลักที่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนดำเนินการคือ ด้านคดีอาญา ด้านคดีครอบครัว และด้านการบำบัด แก้ไข ฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด โดยมีหน่วยงานสำคัญในการดำเนินงาน คือ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน โดยสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานที่คอยดูแลเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดก่อนศาลพิพากษา ซึ่งมีครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีหน้าที่สำคัญคือ 1. สืบเสาะและรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ตลอดจนสาเหตุการกระทำผิด พร้อมเสนอความเห็นต่อศาลเพื่อประกอบการพิจารณาพิพากษาคดี 2. ควบคุม ดูแลเด็กและเยาวชนตามคำสั่งศาล 3. จัดทำรายงานข้อเท็จจริง และความเห็นเสนอต่อศาลในคดีครอบครัว ซึ่งผู้เยาว์มีผลประโยชน์หรือส่วนได้เสีย อาทิเช่น การฟ้องหย่า การขอรับรองบุตร และการขอทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดและเข้าสู่สถานพินิจมากถึงปีละ 25,000 คน โดยฐานความผิดที่พบมากที่สุด 3 อันดับได้แก่ อันดับที่ 1 ยาเสพติด อันดับที่ 2 ลักทรัพย์ อันดับที่ 3 การทำร้ายร่างกาย และการทะเลาะวิวาทเป็นต้น โดยมีอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญก็คือ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลเด็กและเยาวชน ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลที่ให้ได้รับการฝึกอบรม และในปัจจุบันได้มีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนจำนวน 19 แห่งทั่วประเทศ โดยมีหน้าที่สำคัญคือ 1. ประเมินสภาพปัญหาและจัดทำแผนบำบัด แก้ไข ฟื้นฟูเป็นรายบุคคล 2. ดำเนินการฝึกอบรมตามแผน ประกอบด้วยการจัดการศึกษาสายสามัญ การฝึกวิชาชีพตามความสนใจ หรือความถนัดของเด็กและเยาวชนที่สอดคล้องกับตลาดแรงงาน การบำบัด แก้ไขฟื้นฟูตามสภาพปัญหา การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การฝึกทักษะชีวิต ดนตรี กีฬา และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ 3. การเตรียมพร้อมก่อนปล่อยตัว เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีแผนการดำเนินชีวิต หรือ Life Plan ก่อนถูกปล่อยตัว ด้วยการให้คำปรึกษา แนะนำแก่เด็กและเยาวชน รวมถึงครอบครัว การประเมินความเสี่ยงก่อนปล่อยตัว การสร้างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน เพื่อรองรับเด็กและเยาวชนกลับคืนสู่สังคม การวางแผนติดตามช่วยเหลือ สงเคราะห์ภายหลังปล่อยตัว กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีเป้าหมายสำคัญ 2 ประการที่มุ่งหวังให้เกิดขึ้นคือ 1. เด็กและเยาวชนไม่กระทำผิดซ้ำภายหลังการปล่อยตัว 2. เด็กและเยาวชนมีงานทำหรือศึกษาเล่าเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งสองเป้าหมายนี้ไม่ได้เกิดจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนแต่เพียงหน่วยงานเดียวเท่านั้น หากแต่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายที่เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่ได้ทำผิดพลาดไปให้มีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจะมุ่งมั่นที่จะทำให้ภารกิจในการดูแลแก้ไขเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดให้กลับคืนเป็นเด็กดีสู่สังคม และส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มั่นคง เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยความรักความเอาใจใส่ พินิจด้วยรัก พิทักษ์ด้วยใจ